สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปเอาแหครับหลังจากสั่งแหไว้แต่อยู่อิสราเอลครับ มื้อนี้ไปกับลูกซ้ายครับนี่ครับ น้องเตอร์สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก้องกันลูกสวัสดีครับนั่น ครับไปเบิ้งครับ ว่าจะไปเอาแหอยู่จัตุรัสอำเภอจัตุรัสนะครับแหตาไนจัตุรัส ครับไปน้ำกันครับเดินทางไปน้ำกันเลยครับไปเอาแหน้ำกันครับผม เดินทางมาใกล้ฮอดละหารแล้วครับตอนนี้ครับ บ้านละหารแล้ว อีกหน่อยก็จัตุรัสครับเดินทางมาเครื่องทางแล้ว นี่ครับหลังจากเดินทางมา นานพอสมควรครับใส่ฮอดแล้วครับจัตุรัสครับ ตอนนี้ถึงสามแยกจัตุรัสแล้วครับ ไก่ที่ฮอดมองที่นัดเอาแหแล้ว ใจจดใจจ่อแล้วครับอยากเห็นแหที่เป็นจังไดครับ สั่งไว้4ผืนแล้วเราก็วานเสร็จแล้ว3ผืนครับไปไปน้ำกันครับผม นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ สี่แยกที่3รักษาทรัพย์ โอเคไปถึงแล้ว บ้านตาในตรงไหนเนาะตาในเนาะ หลังนี้บ่ โอ้นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอตาในแล้ว ใส่แหไปครับ ถึงแล้วครับมองที่เปาแห ตาในสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับตาในข้างหลังครับนี่ของฝากจากอิสราเอล
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตานายครับผู้ใดสนใจแหติดต่อตานายเลยครับหรือติดต่อผมก็ได้ครับ
ครับครับครับเชิญครับเชิญครับ
ราคาเป็นกันเองครับ ได้แหดูแห
มากับใครเนี่ยนะคน
กัด ไอ้นายน้อย มากับลูกชาย
เอากลับมาเดี๋ยว
น้องเต้ยลงมาลูก <laughs> ลืมให้ลูกลง นี่ครับป้า มาก่อนลูกมาก่อนลูกนายจะออก
หมาบ้านทนายดื้อ
นี่ครับ อุปกรณ์ครับแพ้พร้อมแน่นอนอีหลี VIP ครับได้ฮอดแพ้ ฮอดถุงใส่ปลา VIP อีหลี เดี๋ยวไปเจอกันน้องแรก นี่ครับ ตอนนี้มันแต่งตาพงโทรมาหาออดบ่
นะครับ
นี่บ่
ครับครับ
โอ้แหครับสวยงามครับ นี่เลย งามครับงามนี่12 เซนครับ นี่น่าจะ4 เซน สีสวยงามครับ
อันนี้7 เซนครับเนี่ยปลา7 เซน
ใน7 เซนครับ
นี่
นี่7 เซน โอ้งามเลย สนใจติดต่อได้ครับเฮียพี่ครับ เพียบออเดอร์แต่ว่าต้องรอคิวครับ
รอคิวครับรอคิว
คิวยาว อันนี้กี่เซนนะนี่
อันนี้ 6 เซน6 เซน 6 เซนเบอร์30
5 เซนเหรอ 6 เซน 6 เซนเบอร์30นี่แหละมืออื่นเดี๋ยวไปขาปลาข้าว
เนี่ย บ้านโน้นไม่ใช่เลย
บอกเลยบ้านไอ้ น้องเนบอกคนอื่นนะ
โอ้น้องแม่
น้องกู้น้องเนประมาณเนี้ย
นึกว่าเป็นบ้านโน้น
ยัง เอา1 2 3เหลืออีก3 เซนเนาะ
เหลือ3 เซนครับเหลือ3 เซนแล้วตามไป
ครับไม่เป็นไรเอา
แล้วเข้ามาลูกเข้ามา
เข้ามาน้องเต้เข้ามาลูกถอดรองเท้า
เข้ามาเลยเข้ามาเลยหมาบ้านลุงมันดื้อไปอยู่หลังบ้านไปหมาไป
โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศในการต่อเฮีย ครับ อุปกรณ์เพียบครับ ลูกขึ้นนี่ครับ
อันนี้เป็นลูกมือสองเขาเอามาเขาสั่งแต่เขาประหยัดหน่อยเขาก็เลยเอาลูกของเขามา
นี่แสดงลูกมืออันนี้ของผมลูกมือนะครับ
อันนี้ยังนี่ลูกเราสั่งลูกใหม่ครับ
ลูกไม้กิ๊บ
อันนี้เขาประหยัดหน่อยเขาก็เลยเป็นลูกเก่าเขามา
โอ้เผาลึกเดือดีนะครับเนี่ยครับเบิ้งดูเผาลึกน้ำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เบิ้งตัว12 เซนนี่ครับเบิ้งแห้งเผาโอ้กว้างครับ ตามสูตรครับขนาด นี่ครับ สำหรับผู้ที่มักว่านครับสายว่านเหียบ่หนักเลยครับนี่
ไม่นานแล้วครับหวานได้ทุกคน เบียดหวานสบายสบาย
เวทว่านสบายสบายบ่หนักครับนี่พอดีเลยครับ งามครับ สีสัน นี่ละมืออื่นที่เอา4 เซนเนี่ยไปลงอ่ะ ประเดิมเลยเพราะว่ามีปลาข้าวปลาไก่
ถ้าปลากายต้อง12 เซนเราเนี่ย
12 เซนของผม
ครับพอหวานปุ๊บหนามันลอดเข้าไปครับแล้วมันก็จะไม่ขาด ปลานี่พวกนี้ถ้าหนามันลอดปั๊บมันจะบ่ขาดหรอกครับ
มันละครับ งามงาม ยี่ได้เอาแพ้มีเบียดซื้อเบียดฝรั่งไว้เมื่อกี้นะ
เอา <laughs> หลายอย่างแท้
จอดซื้อเบียดพร้อมเลยมั้งหันนะ
ครบทุกเซตเลย
ครบเซ็ตอุปกรณ์หากิน มื้อนั้น ตาพงจมมาผมบ่สั่งแหแล้ว มาสั่งของตอนนั้นจนไปพ่อกันอยู่ไหนก็
วัดหนองบัวใหญ่วัดปทุมชาติครับเพิ่นมาเมาหนองอยู่หั่น
หมอน้องอยู่หัน
ครับ
ว่าผมมาบ้านแห
<laughs> ว่าตั้มอยู่นอกไปงั้น เราบ่รู้ว่าตั้มกลับ
เสื้อไผ่เนาะกลับเนาะเราบ่ฮู้เด้อ ตั้มไหนบ้านแหวะดินี่เพียว่าเป็นคนอยู่นอกกลับบ้านแล้วครับผมรอเบิ่งครับพญพงษ์เอ้ย เดี๋ยวพ่อกันน้องต่อไปเจ้าวะ นี่ เรียกป่าใหญ่ไหม
เข้าแล้วเนี่ย
เขาแล้วเขาป่าใหญ่แล้ว
ถ้าเป็นปลาข้าวนะตั้มถ้าเป็นปลาข้าวน่ะ
ติดแล้ว ติดป่าใหญ่แล้ว
ถ้าเป็นปลาข้าวคนก็ว่า9 เซนเบอร์40 บาทมันจะคาบดางเลยแต่นายก็เมื่อก่อนไม่ค่อยมีปลาข้าวมาตรงนี้
ติดปลาใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นละโตบางอย่างใหญ่เลยอ้วนปุ๊ก โตใหญ่บ่อ้วนบ่ปลาใหญ่อะพี่ติดแหแล้ว จับแล้วครับบดแหแล้วอ้าว
ค่อยดึงไป ค่อยดึงลงไป
ดึงแล้วปึ๊บปึ๊บมาแล้ว
ดึงลงไปมันจะเกาะ
โอ้ว้าว สายสไลด์พร้อมครับเรียบร้อย ตัวนี้จับตัวนี้ก่อน
โอ้นั่นเดี๋ยวนั่นไม่ได้เกลี่ยกันหมดแล้ว
นี่ครับ
จริงๆ7 เซนตอนแรกที่ทำไอ้ตั้มเนี่ยเป็นสีอีกสีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เราเผอิญว่าเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่ ลงไหม
เกาะไหม เกาะ โอเค มาละมาละ เขามาเอาก่อนใช่ไหม
มันแปลว่า เขามาขอก่อน น้องเอ้ยไม่เข้าบ้านไม่เข้าลูก
น้องเตยอยู่นี่น้องเตยไม่ต้องออกไป
เขาจะคล้ายๆว่าจะซื้อไปให้แฟนเขาน่ะมารอทนาย2-3 รอบอะทนายไปธุระกลับมา
บ่เป็นหยังให้ไป
แล้วเขาบอกเขาป่วย แบบว่าเป็นโรคไล่แบบเนี้ยสงสัยอยากจะเอาใจแฟนมั้งก็เลยมาขอ
บ่เป็นหยังเอาไปก่อน
ให้ก่อนแอบมาซื้อไพ่พ่อมั้งซื้อให้แฟนเขา
ประมาณนั้นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ถือว่าดี
ครับ ก็เลยโอ้แบบจะว่าอย่างไรก็เลยให้ไปเลย
ให้เพื่อนไปด้วยผมบ่ยากเลยผมอ่ะ
ครับก็เลยเล่นทำเนี่ย
ทีนี้ก็สวยเหมือนกันในชมพูเนี่ย
สวยสวยสวยสีกุหลาบ
ถือใจครับ บ่ถือใจผมบ่โทรสั่งจากอิสราเอลหรอกครับพี่น้องถือใจอีดี
ครับ แล้วเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะดูแทบไม่ออกเลยรายละเอียดกันตอนนี้เราจ้ามานี่แทบจะไม่รู้ว่าต่ออยู่ที่ไหนเลย
ครับ แนะนำครับ ติดลูกสายสไตล์ให้ผมยังมาทานครับมาทาน อยากได้สายสไตล์เขาสั่งเพิ่มครับ แต่ว่าผมบ่ธรรมดาได้ผมได้แพ้ความได้ผมอ่ะ <laughs> พิเศษก็มู
พิเศษก็มั่ว ทำมานานแล้วครับไม่ต่ำกว่า25 ปีแล้วที่ต่อแหมาเนี่ย
เขตนี้มีทุกคนรู้จักครับตานายจัตุรัสครับ เขตชัยภูมิจัตุรัสนี่ถามหาเลยครับตานายจัตุรัสเอาแล้วลูกน้องลูกน้องเรียนแล้ว ลูกน้องเรียนแล้วลูกน้องเรียนแล้ว
หลายหกตัวในบ้านนะ
อันนี้ก็มักแมวเลยนี่
เหรอ
ตัวน้อยๆนี่ ชอบแมว
หนูชอบแมวเหรอ
ชอบแมวชอบหมา นี่
นั่นน่ะดูเห็นไหมน่ะเยอะแยะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
ไอ้ไปแยกเล่นละ
เห็นไหมน่ะเดี๋ยวไปอุ้มดิ มาไปอุ้มสิมาให้อุ้มไหมน่ะตัวนู้นน่ะตัวนี้ไม่ค่อยข้างเจ้าของตัวนั้นไม่อุ้มอุ้มได้พวกนั้นอุ้มได้
กัด ตัวไหน
นั่นแหละพวกนั้นอุ้มได้หมดแหละ
น้องเตอร์อุ้มเหรอแม่อยากได้เหรอ ของมักครับมักแมวเนี่ย เฮ้ยอ้วน เหยียบบริเวณเห็ดแห่อย่างโดยเฉพาะนะครับ
ต่อไปถือว่าเป็นเวลา ของเราชอบ
มืออื่นรอเบิ้งติดตามครับคลิปหน้าครับรอติดตามว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลามาโชว์พี่น้องครับบ่ได้หว่านแหมา5-6 ปีแล้ว <laughs> ต้องเจอกันพรุ่งนี้หรือคลิปต่อไปครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับคลิปบ่ยาวคลิปเอาอย่างเงี้ยครับยังไงเบิ้งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับหรือผู้ใดอยากสร้างแหสนใจมาหาตานายได้ครับนี่ครับเบอร์โทรอย่างเบอร์ตานาย ครับ
0901864278 ครับ
ครับโทรหาตานายก็ได้ครับหรือว่าโทรหาผมติดต่อผมก็ได้ครับ
มีทุกขนาดครับแหมีทุกขนาดตามสั่งน้ำหนักเบาน้ำหนักเท่าไรก็สั่งได้
งานมีทุก ครับลูกน้องไปแล้วเอาละลูกน้อง
รวยแมวลูกแมว ดื้อดื้อ
ตัวนี้นุ่มดีใช่ปะ
ครับมันบางเนี่ย
ดีใช่ไหม ดีแล้วมื้ออื่นออกงาน
เพราะว่าจริงๆน่ะตานายคิดว่าตั้มจะมาเอามาวานนี่วันนี้เขาหวานอยู่บรรลุโพ
มันลูกโพเออมันลูกเอาที่เป็นลูกหาอยู่บ่บ้านลูกโพติ
นั่นแหละตานายก็ถึงว่าคิดว่าตั้มจะมาเอาแหได้เนี่ยมองดูว่าจะรอฟังว่า
ตอนแรกว่าจะมาแต่นั้นแล้วที่นี่ผมมัน ติดธุระไปกรุงเทพอยู่ลงจากเครื่องเลยก็ยังไม่ได้นะ เนี่ย
ไม่กัดหรอกลูกไม่กัดหรอกแล้วก็เดี๋ยวตาจะส่ง
ไปทางไหนนะ เอาแพ้ขึ้นรถแล้วผมดูเบ็ดก่อนมันจะทับเบ็ด
เดี๋ยวหนูเอาไปก่อนเดี๋ยวลุงจะเอาหนังกระติกผูมันก่อน มันก่อนหนังกระติก
ได้ฮอตเบ็ดครับ เอาแพ้ขึ้นรถแล้วป้าเดี๋ยวแพ้ขึ้นรถลูก ไม่ใช่มาเอาแห ขึ้นรถแล้ว เอาแพ้พวกนี้
นี่หนังกระติกถือไว้ ถ้ามันมาหนูทำท่ายิงมันกลัวหนูหนูยิงเป็นไหม
ที่นี่เอาแพ้ครับ นี่แพ้ นี่พร้อม ในหอนแนวใส่ VIP หรือมีเจ้าเดียว บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือผมเนี่ย
เนี่ย มันจะเข่าชุดกันพอดี
<laughs> ขอชุดกันเนาะ
ครับเนี่ยมันจะ
อ๋อมันจะล็อกพอดีเลย
เสียบกันพอดีมันจะรูกันพอดีเนี่ย ครับฝั่งนี้เหมือนกันมันจะลงกันพอดี
จะลงล็อกพอดีเนาะ
ครับ
เอาครับผม นี่ ยกมา บริการส่งถึงที่ อึ๊บ แคนนอน3ใบ
นี่เราไปมัดเอาด้วยมันเฉียด
ครับครับบ่ยากครับ เธอมาต่อ
มันดูเหมือนไม่นักแต่มันนักนะเนี่ยพอลงตุ้มเราเหยียบหน่อยหนึ่งดึงแทบไม่ขึ้นเลย
โอ้ได้ฮอตตุ้มมั้งเนี่ยโอ้ได้ครบทุกเซต
เอาให้จนครบเซตเลย
<laughs> หาที่ไหนได้ซื้อเฮียได้แพ้พร้อม <laughs> พิเศษอีหลี พิเศษแบบไม่มีใครเหมือนครับพรุ่งนี้เอาชุดนี้ไปเลย
จะเจอกันเลย มันจะต้องเอาเชือก ตอนนี้ทิ้งเราหาเชือกใหม่เส้นหนึ่งที่ว่า มัดทาบอ่ะ
โอ้ผมมีเชือกอยู่ผมเชือกมัดในหัน น้องเตื้อ
โอ้ใส่พอดีเลย
พอดีเป๊ะ